คุณผู้ชมคะถ้าเราจะพูดถึงรถโดยสารประจำทาง หรือที่เรียกติดปากกันว่ารถเมล์แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก ซึ่งหลายๆ คนที่ใช้บริการเจ้ารถเมล์นี้จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วค่ะ แต่ทราบไหมคะว่าเจ้ารถเมล์ที่เราใช้กันอยู่นี้ เมื่อหมดอายุการใช้งานของรถแล้ว ยังสามารถนำรถเมล์เก่าๆนี้แหละค่ะ ไปทำให้เกิดประโยชน์ได้อีก โดยฝีมือนักวิจัยไทยที่สามารถทำให้ซากรถเก่ากลายเป็นรถใหม่ โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีร่วมกับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนารถเมล์เก่า เพื่อประโยชน์ให้กับคนไทยและสิ่งแวดล้อมค่ะ จากรถเมล์ขสมกที่ใช้งานมาแล้วกว่า 20 ปี เมื่อถูกปลดประจำการก็จะกลายเป็นซากรถที่ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่าการถูกจำหน่าย ให้กลายเป็นซากเหล็กที่มีมูลค่าน้อยมาก แต่จากความร่วมมือของทีมวิจัยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และภาคีเครือข่าย พัฒนาอุตสาหกรรมรถโดยสารไฟฟ้าไทย ที่ร่วมกันนำกลับมาพลิกฟื้นคืนชีพ ให้กับเจ้ารถเมล์เก่าเหล่านี้ ให้ดูใหม่และมีความทันสมัย กลับมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น จนกลายเป็นต้นแบบรถโดยสารไฟฟ้า EV Bus ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
โครงการนี้นะครับมีชื่อว่าโครงการพัฒนารถโดยสารไฟฟ้าจากรถโดยสารประจำทางใช้แล้วขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับวัตถุประสงค์หลักของโครงการเนี่ยก็คือเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยนะครับหน่วยงานหลักที่ดำเนินการโครงการนี้แล้วก็ผลักดันจนเกิดผลสำเร็จณวันนี้นะครับก็เป็นทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทชนะครับซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะครับเป็นครั้งแรกของการทำงานที่มีลักษณะของความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่มองเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมให้เกิดเทคโนโลยีการผลิตและประกอบรถโดยสารไฟฟ้าขึ้นในประเทศนะครับ ลักษณะของการดำเนินงานโครงการเนี่ยเราจะได้รถเมล์เก่ามานะครับแล้วเราก็จะเอารถเมล์เก่าเนี่ยให้กับบริษัทเอกชนโดยการคัดเลือกเนี่ยเราก็มองว่าบริษัทเอกชนต้องเป็นบริษัทที่มีขีดความสามารถในการผลิตรถโดยสารเครื่องยนต์ระดับหนึ่งหรือมีประสบการณ์ในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นชิ้นส่วนของยานยนต์ขนาดใหญ่แน่นอนว่าต้องเป็นผู้ประกอบการไทยเป็นคนไทย 100% เราก็เอารถทั้ง4คันนี้ให้กับบริษัททั้ง4รายเอาไปดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้าเรามีการส่งผู้เชี่ยวชาญนะครับนักวิจัยที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของชิ้นส่วนและก็การประกอบออกแบบและประกอบตัวรถไฟฟ้าเนี่ยจากทั้งสวทช.เองแล้วก็มหาวิทยาลัยเครือข่ายที่เรามีความร่วมมือกันอยู่นะครับเพื่อที่จะส่งนักวิจัยเหล่านี้เข้าไปช่วยเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบเข้าไปช่วยเป็นที่ปรึกษาในการประกอบตัวรถนะครับนอกจากนั้นก็เรามีนักวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถในการออกแบบแล้วก็พัฒนาวิธีการทดสอบเพื่อให้รถที่ผลิตหรือว่าพัฒนาออกมาแล้วเนี่ย ได้รับการยอมรับมีความน่าเชื่อถือใช้งานได้อย่างปลอดภัยมีสมรรถนะที่ดีผลงานของรถทั้ง4คันนี้ผ่านการทดสอบมาทั้งในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยประสิทธิภาพรวมไปถึงการทดสอบความเหมาะสมที่จะไปเป็นรถวิ่งให้บริการเป็นรถโดยสารประจำทางของขสมก.ด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราพัฒนาในส่วนของตู้ชาร์จนักวิจัยสวทช.เองก็เข้าไปช่วยในการออกแบบแล้วก็พัฒนาต้นแบบตัวตู้ประจุไฟฟ้าที่เหมาะสมสำหรับรถโดยสารไฟฟ้าครับซึ่งตู้นี้ก็ติดตั้งแล้วก็ใช้งานจริงอยู่ที่เขตการเดินรถที่1ขสมก.หรือว่าอู่บางเขนครับ เทรนด์ของตัวเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่ง บริบทของประเทศไทยเองเนี่ยเราพยายามมุ่งไปสู่การใช้ยานยนต์ที่ คาร์บอนเป็นศูนย์หรือว่าคาร์บอนต่ำผู้ใช้จะได้ใช้รถที่มีประสิทธิภาพจะได้ใช้รถที่มีความปลอดภัยจะได้ใช้รถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่เกิดมลภาวะกับผู้ใช้นะครับ โดยหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ให้บริการไม่ว่าจะเป็นขสมก.เองหรือบริษัทที่เป็นรถร่วมบริการในเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนไปจากรถที่เป็นเครื่องยนต์เดิมมาเป็นรถไฟฟ้าวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการปรับเปลี่ยนหลักๆเลยข้อที่1คือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการให้บริการนะครับแน่นอนว่าพอเป็นไฟฟ้าแล้วมันราคาถูกกว่าน้ำมันส่วนที่2ก็คือประสิทธิภาพการใช้พลังงานของตัวรถไฟฟ้ามันดีกว่าเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับถ้ามองดูว่าเครื่องยนต์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเผาไหม้เอาเชื้อเพลิงกลับไปใช้เนี่ยอยู่ประมาณ 30-40% รถไฟฟ้ามันก็จะมีประสิทธิภาพในการ ขับเคลื่อนในการใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเนี่ยอยู่ประมาณ มากกว่า 90% โครงการมีการคำนวณไว้คร่าวๆนะครับถ้าแผนที่จะเปลี่ยน 2,511 คันเป็นรถโดยสารไฟฟ้าเนี่ยเราเชื่อว่าขีดความสามารถของผู้ประกอบการที่จะสามารถผลิตแล้วก็ supply ให้กับหน่วยงานภาครัฐนำเอาไปใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณปีละ 200 กว่าคันนั่นเท่ากับว่ามีโอกาสและมีความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นรถโดยสารไฟฟ้าวิ่งให้บริการเป็นรถโดยสารประจำทางของขสมก.เนี่ยปีละอย่างน้อย 200 คันต่อจากนี้ไปนะครับ
หลังจากที่ได้รับมอบรถเมล์ไฟฟ้าแล้ว ขสมก.จะนำไปจดทะเบียนตามกรมการขนส่งทางบกหรือขบ.กำหนดให้เรียบร้อย จากนั้นจะนำมาวิ่งให้บริการในเส้นทางเดินรถของขสมก.ค่ะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างจัดทำแผนการให้บริการในเส้นทางวิ่งรถ โดยจะครอบคลุมทั้งเส้นทางในเมืองและนอกเมืองสำหรับรถโดยสารไฟฟ้าที่ได้รับมอบนี้ตามโครงการวิจัยจะสามารถใช้งานต่อไปได้อีก 5-10 ปีเลยทีเดียวค่ะ นับได้ว่าความร่วมมือกันในการสร้างต้นแบบรถโดยสารไฟฟ้า EV Bus ซึ่งดัดแปลงและพัฒนามาจากรถโดยสารประจำทางของขสมก.นั้น หากได้รับการสนับสนุนและต่อยอดจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง ก็จะสามารถทำให้ซากรถเก่าไร้ค่า พลิกกลับมาสร้างประโยชน์ให้ทั้งประชาชนและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างมากเลยละค่ะ